รถไฟฟ้าที่หลายคนกังวลกันมากๆ นั่นก็คือลุยฝนได้ไหม ต้องบอกว่าลุยได้ครับ ลุยฝนเบาๆไม่หนักมาก และลุยไม่นานก็พอลุยได้ครับ แต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆลุยนานๆได้ไหม ต้องบอกว่าอย่าลุยเลยครับ ขนาดรถน้ำมันเจอฝนหนักๆยังต้องจอดหลบตามใต้สะพานกันเลยครับ เพราะว่าลุยไปก็เปียกเปล่าๆแล้วก็อันตรายเพราะว่าถนนลื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องลุยชั่วคราวเพราะว่าหลบฝนไม่ทัน อันนี้ลุยได้แน่นอนครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องนี้กันนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการล้างรถว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามารถล้างได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าล้างได้แน่นอน ซึ่งบางคนตั้งแต่ซื้อรถไฟฟ้ามาก็ยังไม่กล้าล้างเลยก็มีนะครับ วันนี้เราไปดูการล้างรถไฟฟ้าอย่างถูกวิธีกันครับ อันดับแรกให้ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ และเพื่อความปลอดภัยก็ควรปิดเบรกเกอร์ด้วยก็ดีนะครับ ต่อมาก็ต่อสายยางนะครับ เปิดน้ำเบาๆ ไม่ต้องแรงมากสำหรับรถไฟฟ้านะครับ ไม่ควรฉีดด้วยน้ำที่แรงดันสูงครับ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำเข้ามอเตอร์ได้ และก็อาจจะเข้าไปตามซอกต่างๆ ไปโดนระบบไฟได้ง่ายด้วยครับ และก็ไล่ฉีดคราบฝุ่นเศษทรายต่างๆ ตามตัวรถออกให้หมด โดยไม่ต้องปรับหัวฉีดแบบพุ่งแรง หรือว่าอาจจะใช้นิ้วบีบที่ปลายสายยางพอประมาณ ไม่ให้ฉีดแรงเกินไป และก็ฉีดไล่ตามมอเตอร์ได้เลยครับ ยิ่งถ้าใครใช้รถมานานหลายปี ซิลิโคนหรือซีลต่างๆตามขอบมอเตอร์ ก็อาจจะเริ่มเสื่อมหลุดร่อนไปแล้ว ก็ควรจะฉีดให้เบาที่สุด หรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็พอครับ และเราสามารถฉีดน้ำได้ทุกจุดเลยนะครับ หน้าจอก็ฉีดได้ หรือว่าจะฉีดไปตามช่องไปโดนชุดสายไฟข้างล่างก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ารถไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่างของเดโก้ตามปลั๊กต่างๆก็มีซีลกันน้ำอยู่แล้ว น้ำไม่เข้าตามขั้วแน่นอนครับ ฉีดได้เลย และตามสวิตช์ไฟเลี้ยวต่างๆ ก็โดนน้ำได้ ฉีดเบาๆพอประมาณ อัดแรงๆเกินไปก็ไม่ดีครับ ส่วนตรงไหนที่ดูไม่เสี่ยงนะครับ ก็ฉีดแรงๆได้เต็มที่เลย อย่างเช่นล้อหน้าบังโคลนโช้คต่างๆ ตามบอดี้ ตามที่พักเท้า แต่ว่าตามขอบใต้เบาะก็อย่าฉีดน้ำย้อนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำเข้าไปในแบตได้ง่าย ๆเลยครับ แต่ว่าถ้าฉีดลงมาจากด้านบนนะครับ ลงมาโดนเบาะหรือว่าฝนตกลงมาตรงๆก็ไม่เป็นไร ไล่ฉีดได้เรื่อยๆเลยครับ และบางทีก็ต้องรอให้เศษฝุ่นโดนน้ำสักพักแล้วจะนิ่มๆนะครับ ฝุ่นจะได้หลุดออกง่ายด้วยครับ หลังจากฉีดคราบฝุ่นออกเรียบร้อยแล้วก็ใช้ฟองน้ำและแชมพูล้างรถทำความสะอาดต่อได้เลยครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับการล้างรถทั่วไป เช็ดถูด้วยสบู่แชมพูไปเรื่อยๆ ตามบอดี้ ตามมอเตอร์ก็เช็ดได้นะครับ แค่ระวังตอนถูกับช่วงล่างที่มีเศษทราย อาจจะติดมากับฟองน้ำได้ และพอเรานำไปถูตามบอดี้ก็อาจจะทำให้เป็นรอยได้นะครับ หลังจากนั้นก็ล้างฟองสบู่ออก โดยฉีดน้ำตามจุดต่างๆ ที่ความแรงเท่าเดิม จุดไหนแรงได้แรง เบาได้เบา อย่างเช่นล้อหลังเป็นมอเตอร์ก็ไม่ต้องแรงครับ ส่วนล้อหน้าก็ฉีดได้เต็มที่เลยครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเช็ดแห้งโดยใช้ผ้าแห้งที่สะอาด เช็ดหยดน้ำออกให้หมด เช็ดทุกจุดได้เลยครับ จะได้ไม่มีรอยคราบทิ้งเอาไว้ ส่วนตรงล้อหลังหรือมอเตอร์จะเช็ดก็ได้ หรือไม่เช็ดก็ได้นะครับ และเมื่อเช็ดแห้งเสร็จ หากแบตสามารถยกออกมาได้ ก็ยกออกมาตรวจสอบดูนะครับ ว่ามีน้ำเล็ดลอดเข้าไปที่บนแบตหรือใต้แบตบ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็รีบเช็ดออกแห้งทันที เพราะว่าบางทีก็เกิดจากการฉีดน้ำเข้าไปบริเวณใต้เบาะแรงเกินไป ก็เลยทำให้น้ำเข้ามาที่แบตได้นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ให้ตั้งขาตั้งคู่ และก็เปิดเครื่องนะครับบิดคันเร่งให้มอเตอร์ทำงานเพื่อไล่เศษน้ำตามยางตามมอเตอร์และเป็นการไล่ความชื้นไปในตัวด้วยครับบิดทิ้งไว้สักพักประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที แล้วแต่ความชอบเลยครับหรือจะให้ดีที่สุดก็นำรถออกไปวิ่งเล่นสัก สองถึงสาม กิโลนะครับเพื่อไล่เศษน้ำตามจุดต่างๆออกให้หมดก่อนที่เราจะนำมาจอดเก็บครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากออกไปวิ่งนะครับเพราะว่าฝนตกอยู่และมีที่เป่าลมก็เอามาเป่าไล่เศษน้ำด้วยก็จะดีมากๆเลยครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการล้างรถไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหานะครับสามารถล้างได้เพราะว่าผมเองก็ทั้งลุยฝนทั้งล้างมาหลายคันก็ใช้งานได้ปกติดีไม่เห็นมีคันไหนโดนน้ำหรือว่าล้างแล้วพังสักคันเลยครับก็แค่ระวังระวังนะครับล้างอย่างถูกวิธีและเข้าใจรถของเราเองว่ามีจุดเสี่ยงตรงไหนเพราะว่าแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันและบางคันก็เป็นรุ่นใหม่ยังใหม่อยู่การซีลการกันน้ำตามจุดต่างๆก็ยังดีอยู่หรือว่าบางคันก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับตามปลั๊กต่างๆก็จะไม่มีการซีลมาให้หรือว่าบางคันใช้งานมานานมากแล้วซีลยางตามจุดต่างๆก็เสื่อมแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันไปตามแต่ละคันนะครับวันนี้ก็ขอฝากวิธีการล้างรถไฟฟ้าไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ